ตำนานของช่างตีเหล็กตอนที่ 1450 ให้เสียงภาคไทยโดยกริดเทพกางเกงใน ติ้ง การพักผ่อนของแพ็กมา ระดับความยากภารกิจสุดท้ายของคลาส คนที่ทรยศหักหลังพวกพ้องและขุดศพของตำนานรุ่นก่อนตัดสินใจทำพันธสัญญากับจอมอสูร ผู้ที่เคยได้ยินเฉพาะเรื่องเหล่านี้ไม่มีทางมองว่าเขาเป็นวีรบุรุษ แม้แต่ผู้ที่ทราบถึงวีรกรรมการกอบกู้โลกและช่วยมนุษยชาติต่างก็ดูแคลนในชื่อเสียงและความสำเร็จเนื่องจากแพ็กมาทำพันธสัญญากับบาเอล โลกจดจำแพ็กมาเพียงในฐานะช่างตีเหล็กแพ็กมาเท่านั้น หลังจากที่สืบทอดทักษะของแพ็กมา ท่านคือสักขีพยานเพียงหนึ่งเดียวที่เข้าใจวิถีชีวิตทุกซอกทุกมุมของแพ็กมาและนับถือในความสำเร็จของเขา จงปลดปล่อยดวงวิญญาณผู้น่าสงสารที่กำลังทุกข์ระทมในขุมนรก รางวัลสำเร็จภารกิจ เปิดใช้งานท่ารำดาบแพ็กมาเจอจลัดสะบั้น ท่ารำดาบทุกชนิดสามารถประสานกันได้โดยไม่มีเงื่อนไขยกเว้นท่ารำดาบนภา ระยะเวลาภารกิจไม่มี เนื้อหาของภารกิจสุดท้ายได้กระตุ้นความซาบซึ้งในใจกริด แพ็กมา ผู้ทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเองและช่วยครึ่งเทพที่ถูกจองจำ แพ็กมา ผู้แทงข้างหลังเพื่อนเพียงคนเดียวของตน แพ็กมา ผู้หลอกลวงใช้ร่างโคลนที่ไร้เดียงสาให้คอยเฝ้าป่า แพ็กมา ผู้สมคบคิดกับบาเอลและขุดศพของอดีตตำนานขึ้น แพ็กมาที่ปรากฏตัวในภารกิจบทต่างๆเต็มไปด้วยข้อบกพร่องในทางศีลธรรม อย่างไรก็ตาม หากว่ามองในทุกมิติของพฤติกรรมข้างต้นก็ยังคงมีมุมให้เห็นอกเห็นใจอีกมากมาย แพ็กมาผู้กล้าหาญและต้องการจะช่วยเสือคลามที่ถูกกักขัง แพ็กมาผู้ร้องห่มร้องไห้หลังจากฆ่าบลาฮัม แพ็กมาผู้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้ความไร้เดียงสาของร่างโคลนเพื่อหยุดยั้งสงครามเอาไว้ แพ็กมาผู้ที่ยอมขายแม้กระทั่งวิญญาณของตนให้กับบาเอลเพื่อคอยปกป้องมนุษย์จากเทพและอสูร จากหลากหลายแง่มุมแล้วกริดได้ซึมซับความรู้สึกที่อยู่ก้นบึ้งของทุกๆตัวเลือก ของแพ็กมา และด้วยเหตุนี้เองชายหนุ่มจึงไม่ต้องการอยากจะถือโทษโกรธเคืองแพ็กมาสักเท่าไหร่ จริงอยู่กริดไม่กล้าพอที่จะโน้มน้าวให้ทุกๆคนเห็นอกเห็นใจในแพ็กมาแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเช่นกันว่าแพ็กมาคือวีรบุรุษของโลก ชายผู้ต่อสู้เพื่อมนุษยชาติตามลำพัง ชายผู้ยอมเสียสละดวงวิญญาณของตนและต้องทนทุกข์ไปตลอดกาล มันเป็นดังคำอธิบายของข้อความระบบ แพ็กมาคือวีรบุรุษที่น่าสงสาร พวกมัน บ้าไปแล้วหรือไงกริดซึมไปอยู่สักพักก่อนที่จะตื่นจากภวังค์ เขาอดไม่ได้ที่จะสบถออกมา การปลดปล่อยดวงวิญญาณของแพ็กมางั้นเหรอ วิญญาณที่อยู่ในมือบาเอลเนี่ยนะ นี่คือภารกิจที่ซาทิสฟายมอบให้กับผู้เล่นเหรอ มันดูไม่ยากเกินไปหน่อยหรือไง มาถึงตรงนี้กริดเริ่มสงสัยว่าทาง SA Group น่าจะเกลียดชังผู้สืบทอดแพ็กมาไม่น้อย ตัวเขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น สาเหตุที่กริดแข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ ปัจจัยสำคัญไม่ได้เกิดมาจากพลังของผู้สืบทอดแพ็กมา ตัวเขาได้รับการสนับสนุนจากบราฮัม เปียโร เมอร์เซเดส จักรวรรดิสหรัน หอแห่งปัญญา ทวีปตะวันออก และอีกหลายสิ่งหลายอย่างอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน นอกจากนั้นยังสั่งสมพลังในอักขระตะกละและพัฒนาสถานะเหนือมนุษย์กับปรมีเทพ กริดแข็งแกร่งได้ด้วยความพยายามส่วนตัวและโชคอีกเล็กน้อย มากกว่าพลังของผู้สืบทอดแพ็กมา ตัวเขามั่นใจ ตัวเองในปัจจุบันแข็งแกร่งกว่าสุดยอดผู้สืบทอดแพ็กมาที่ทาง SA Group ได้จินตนาการเอาไว้ อย่างน้อยๆก็10 เท่าเห็นจะได้ นอกจากพลังส่วนตัวแล้วกริดยังมีพลังอำนาจของอาณาจักรและกิว ปัจจุบันยากที่จะให้นิยามว่ากริดคือผู้สืบทอดแพ็กมา ถึงอย่างนั้นกริดในปัจจุบันก็ยังมองว่าภารกิจสุดท้ายมีระดับความยากยิ่งกว่าการคว้าดาวลงมาจากท้องฟ้า ตัวเขาอดไม่ได้ที่จะสบถออกมาอย่างหัวเสีย เป็นภารกิจที่ผู้สืบทอดแพ็กมาไม่มีวันจะทำสำเร็จจนกระทั่งเกมปิดตัวลง ต้องเกลียดกันขนาดไหนนะถึงได้ใส่ของแบบนี้มาให้ในภารกิจประจำคลาสเนี่ย อยากจะยืมสัก 2-3 คำของฮิโรยมาเพื่อด่า ไม่สิ คงจะมากกว่า 2-3 คำแล้วล่ะกฤษได้แต่นึกสงสัยในมโนธรรมของผู้ให้บริการเกม เฮ้ย ช่างเถอะ แต่ก็ผิดคาดกฤษใจเย็นอย่างรวดเร็ว ตัวเขายังคงไม่ลืม ภารกิจประจำคลาสมีระดับความยากสูงมาตั้งแต่ต้น ตัวเขาต้องใช้เวลานานถึง10 ปีเต็มกับการเพิ่มเลเวลของทักษะตัดเย็บให้ถึงช่างฝีมือ เมื่อพิจารณาจากประสบการณ์ตรงแล้ว ภารกิจสุดท้ายก็คงจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 20-30 ปี ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องกังวลหรือว่านำมาใส่ใจในตอนนี้ รางวัลตอบแทนดีจนเราใจร้อน คงต้องมีแต่ทำเป็นลืมไปก่อน บาเอลคือเป้าหมายที่จะต้องถูกโค่นในอนาคตแน่นอนอยู่แล้ว เป็นภารกิจที่สามารถทำให้สำเร็จได้ตามธรรมชาติ กฤษเยือกเย็นขึ้นอย่างมากนับตั้งแต่เผชิญหน้ากับแอกนัทจึงไม่แปลกที่จะสามารถควบคุมสติได้อย่างทันควัน แต่ว่าเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ คือเจ้าที่ต่างหากล่ะกฤษนึกทบทวนถึงรายละเอียดของเทคนิคของเทพโอเวอร์เกียร์กิจ มันเป็นทักษะที่เกิดมาจากการผสมผสานระหว่างช่างตีเหล็กและช่างตัดเย็บ กล่าวกันว่าสามารถสร้างอะไรก็ได้ในขอบเขตของการผลิต ไม่จำกัดเฉพาะช่างตีเหล็กหรือว่าตัดเย็บ เรียกได้ว่าเป็นทักษะอันยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจนระบบพิจารณาว่ามันสมบูรณ์แบบ แต่นั่นก็มาพร้อมกับความเสียดายใน 2-3 เรื่อง ประการแรก ดึงศักยภาพซ่อนเร้นไม่สามารถจะนำมาใช้กับมันได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง คุณสมบัติในการเพิ่มเกรดต่ำสุดของไอเทมให้เป็นเกรด unique จะไม่ถูกปรับใช้ รวมไปถึงการเพิ่มค่าสถานะของอาวุธจากปกติ 40% ประการที่ 2 ระบบการให้กำเนิดอีโก้ได้หายไป หากต้องการไอเทมอีโก้กริดจะต้องใช้ทักษะบรรจุอีโก้เท่านั้น หรือก็คือกริดต้องนำดวงวิญญาณของผู้อื่นมาขังเอาไว้ในไอเทม การมอบชีวิตให้กับไอเทมเป็นเรื่องที่ดีในเชิงประสิทธิภาพ แต่ว่าเราคงทำเรื่องแบบนั้นไม่ลง ทักษะบรรจุอีโก้คือการนำอีโก้ของสิ่งที่มีอยู่แล้วมาขังไว้ในไอเทม ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือยารุก ขั้นตอนมีอย่างนี้ 1. การจะบรรจุอีโก้กริดและอีโก้ต้องรู้จักกัน การที่บรรจุอีโก้จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายทำการตอบสนองต่อคำขอ 3. ไม่ว่าอีโก้จะกำลังอยู่ในสถานะไหน แต่ถ้าเกิดว่าตอบสนองต่อคำขอของกริดแล้ว มันจะถูกระบบฝืนบรรจุลงไปในไอเทมทันที คงจะดีไม่น้อยถ้ากริดสามารถฆ่ามอนสเตอร์ และนำอีโก้ของพวกมันมาบรรจุลงไปในไอเทม โดยที่ปราศจากภาระทางใจ แต่ว่าทักษะจัญไรอย่างบรรจุอีโก้ยังคงบังคับให้กริดกับอีโก้ต้องรู้จักกัน จะต้องสนิทสนมพอที่จะตอบสนองในยามที่ถูกขอร้อง เรียกได้ว่าเป็นทักษะที่วัดคุณภาพจิตใจของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว เป็นเพราะปัจจุบันไม่มีขีดจำกัดในการใช้นี่นะ มีกฎข้อหนึ่งระบุเอาไว้ว่าหากไอเทมที่มีการบรรจุอีโก้ถูกทำลาย อีโก้จะถูกส่งกลับไปยังตำแหน่งเดิม ตัวเขาสามารถใช้กฎนี้เพื่อลดภาระทางใจให้กับตัวเอง ด้วยการทยอยทำลายไอเทมทิ้งหลังจากที่จบสงคราม วิธีการที่ง่ายกว่านั้นก็คือทักษะผสานไอเทม หากว่าตัวเขาบรรจุอีโก้ลงไปในไอเทมผสานแล้วก็อีโก้จะถูกปลดปล่อยทันทีเมื่อ buff หมดระยะเวลา ซึ่งแน่นอนการใช้ทักษะผสานไอเทมไม่ใช่เรื่องง่ายในศึกระดับสูง แต่ว่าถึงอย่างนั้น เดี๋ยวนะ บางทีกริดได้ผุดข้อสันนิษฐานข้อใหม่ขึ้น เขาได้หยิบดาบอัศนีแห่งการบรรลุสัจธรรมออกมา และพยายามบรรจุอีโก้ เป้าหมายคือเฮลกาโอ วิญญาณของจอมอสูรลำดับ 9 ที่สูญเสียร่างเนื้อ และต้องคอยสิงร่างสัตว์อสูร ติ้ง วิญญาณของเฮลกาโอ สัมผัสถึงคำขอร้องของท่าน เขารู้สึกทึ่งอยู่ครู่หนึ่ง แต่หลังจากสูดลมหายใจสักพักก็เลือกที่จะไม่ตอบสนอง แบบนี้ก็ได้งั้นเหรอ ในการใช้ทักษะบรรจุอีโก้ กริดและเป้าหมายต้องรู้จักกัน ใช่แล้ว รู้จัก ไม่จำเป็นจะต้องมิตร หรือว่าชอบขี้หน้ากัน สมัยที่ดวลกับดยุคแห่งดาบลิมิต และยารุกมีค่าความสัมพันธ์กับกริดไม่สูง แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ยังต่อคำเดี๋ยวตัวขออภัยนะ สมัยที่ยารุกยังมีค่าความสัมพันธ์กับกริดไม่ได้สูงนัก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังตอบสนองต่อคำขอร้องของกริด อธิบายถูกสักที ติ้งวิญญาณของเฮลกาโอสัมผัสถึงคำขอร้องของท่าน เขามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระจึงพ่นลมหายใจและไม่ตอบสนอง <laughs> เป็นทักษะที่สามารถใช้ได้กับความสัมพันธ์ในเชิงลบ ติ้งวิญญาณของเฮลกาโอสัมผัสถึงคำขอร้องของท่าน เขากำลังเดือดดาลพร้อมกับบอกให้ท่านหัดมีมารยาท ถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆ เจ้านั่นอาจจะรำคาญและยอมตอบสนองสักครั้ง ถึงจะมาเพื่อสาปแช่งก็เถอะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอีโก้สามารถออกมาจากไอเทมเองได้ไหม เดี๋ยวสิ เรา อัญเชิญวิญญาณแพ็กมาได้ไหมนะ ต้องฉลาดขนาดไหนกันถึงได้คิดไอเดียเจ๋งๆแบบนี้ได้กริดที่กำลังตื่นเต้นทดสอบการใช้ทักษะอย่างคาดหวัง แต่น่าเสียดายผลลัพธ์ออกมาล้มเหลว ดวงวิญญาณแพ็กมาสูญสิ้นสติปัญญาจึงมีหน้าต่างแจ้งเตือนขึ้นมาว่าอีกฝ่ายไม่ได้ยินคำขอร้อง คงจะไม่ได้สินะ หากว่านำมาใช้เรี่ยราดแบบนี้ได้แล้วก็บรรจุอีโก้คงจะเข้าขั้นขี้โกงเกินไป SA Group ที่หมกมุ่นอยู่กับความสมดุลไม่มีทางจะเปิดช่องโหว่ตรงนี้ ไม่ได้จริงๆแฮะกริดยังคงทดลองใช้บรรจุอีโก้พลางเกิดความครุ่นคิด ซึ่งแน่นอนเป้าหมายก็คือเฮลกาโอ ในเมื่อไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการใช้ บรรจุอีโก้จึงถูกเพิ่มระยะหน่วงหลังจากการใช้เข้ามาแทน แต่กริดก็ยังมีเสมือนเทพ แถมที่นี่ยังเป็นภูเขาอีกด้วย จึงสามารถใช้งานมันได้ติดๆกัน <laughs> ไม่ว่าจะมองมุมไหน มันก็เป็นทักษะที่ดีนะ เทคนิคของเทพโอเวอร์เกลียกิจ ผลข้างเคียงด้านลบคือการที่ไม่อาจจะยกระดับได้ด้วยดึงศักยภาพซ่อนเร้น แต่นั่นก็ถือเป็นการรักษาสมดุลอย่างมีเหตุมีผล ตอนนี้กริดสามารถผลิตไอเทมได้เหมือนกับโรงงานขนาดย่อมๆ ต้องขอขอบคุณค่าความชำนาญมือ ความเร็วในการผลิตไอเทมอัตโนมัติ เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนราว2เท่าเห็นจะได้ และการมีโอกาสผลิตได้ไอเทมเกรด mid ในอัตราต่ำ มันยังสามารถบรรจุอีโก้และฝังเวทมนต์ได้อย่างอิสระอีกด้วย และนอกจากนั้นยังมีการยกระดับในเชิงของธาตุ แต่เหนืออื่นใด การก้าวกระโดดที่สำคัญก็คือการที่สามารถผลิตไอเทมได้ทุกประเภทกริดเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะคิดหาวิธีทำลายขีดจำกัดของประสิทธิภาพในไอเทมที่เกิดมาจาก ข้อจำกัดของวัตถุดิบกริดเชื่อว่าในอนาคต ตนจะก้าวข้ามขีดจำกัดของไอเทมแบบเดิมๆได้ด้วยความหลากหลายและข้อจำกัดในเชิงวัสดุ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เขาสามารถที่จะใช้ทักษะการผลิตของวิเศษเพื่อสร้างดาบขึ้นมา ขีดจำกัดยังสามารถถูกทำลายได้ด้วยเวทมนต์ เป็นไปได้แน่ ไอเทมที่ผลิตขึ้นในอนาคตจะมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมชนิดที่สมัยก่อนนั้นเทียบไม่ได้ สมแล้วที่เป็นเทคนิคของเทพโอเวอร์เกียร์กิจ มันคือทักษะที่สมบูรณ์แบบ ปะ กลับกันเถอะกริดส่งเสียงพลางลุกขึ้นยืน โครงกระดูกโอเวอร์เกียร์รีบดับไฟพร้อมๆกับเก็บกวาดรอบๆแลนดี้หยุดพักหายใจ เมื่อท่ารำดาบแพ็กมาถูกยกระดับกลายเป็นท่ารำดาบกริดแลนดี้ย่อมแข็งแกร่งขึ้นมาก และสามารถจัดการงานต่างๆแทนกริดได้โดยที่กริดแทบจะไม่ต้องออกโรง โนเอเองก็ยังคงทำตัวสบายๆเหมือนเคย มันลอยขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับกางปุ่มเท้าสีชมพูออก หลังจากนั้นก็ปลดปล่อยกระแสไฟฟ้า ต้นไม้รอบๆพลันไหม้เกรียมและหักโค่น เปิดทางให้กริดเดินผ่านไปง่ายๆ ฉันจะบินกลับอยู่แล้ว ทำไมถึงต้องจุดไฟล่ะ ก็มันเท่กว่านี่เงี้ยว มาเท่อะไรตอนนี้ล่ะบลาฮัมทำลายภูเขาไปแล้วหลายสิบลูกนะ ฉันกำลังกังวลว่าราคาไม้จะสูงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เกล็ดสายหน้าไปพร้อมกับดุ ส่วนโนเอะก็ตามหลังมาอย่างเงียบๆ นี่ คนพวกนี้อยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้วนะ เพียงคำพูดไม่กี่คำของกริดโนเอะก็ทำตัวว่านอนสอนง่าย เช่นเดียวกันกับแรนดี้และโครงกระดูกโอเวอร์เกียร์ จริงสิ ยกเว้นโอเวอร์เกียร์คอนตัวหนึ่งก็แล้วกัน มาตัดฉากทุกคนโอเวอร์เกียร์คอนมันเกลียดขี้หน้ากิจนะทุกคน เป็นเพราะว่ากิจเป็นผู้ชายแค่นั้นแหละ อ่ะแล้วก็กลับมาที่ โรงเหล็กนะครับ พิจารณาจากพลังเวทที่หลงเหลืออยู่ในแก่นอ๋อเดี๋ยวเป็นน่าจะเป็นคำพูดของแพ็กมาเอ้ยไม่ใช่แพ็กมาอุ้ยเดี๋ยวผมจูนแป๊บหนึ่งทุกคน ก็น่าจะเป็นคำพูดของบลาฮัมนะฮะ พิจารณาจากพลังเวทที่เหลืออยู่ในแก่นมาดาข้าสามารถคำนวณระดับของแก่นกุนอสก่อนตายได้คร่าวๆ พวกเจ้าจะใช้วิธีไหน จัดการกับมัน ลูกธนูของพี่จิซึกะยังไงล่ะ หลังจากแวะถึงโรงตีเหล็กเพื่อทดสอบทักษะ กริดเดินกลับปราสาทและพบกับส่วนผสมของกลุ่มคนที่คาดไม่ถึง บลาฮัม จิซึกะ ยูเฟอร์มินา เป็นครั้งแรกที่กริดเคยเห็นทั้งสามอยู่กันตามลำพัง และบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็นับว่าไม่แย่ ดวงตาบลาฮัมที่มักจะเย็นชาในยามจ้องมองมนุษย์กำลังเผยความอบอุ่นอย่างเป็นมิตร อาจเป็นเพราะว่ายูเฟอร์มินาคือผู้สืบทอดหมู่มัด และบราฮัมเองก็รู้สึกติดหนี้หมู่มัดอยู่ บางทีนี่คงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขานั้นค่อนข้างเอาใจใส่ยูเฟอร์มินา สำหรับจิซึกะก็ คงจะเป็นการยากที่ใครจะไม่ชอบเธอ ไม่ใช่เพราะว่าจิซึกะนั้นงดงาม แต่เพราะว่าเธอรู้จักกาลเทศะ สดใสร่าเริง และชื่นชอบการแผ่พลังบวกไปยังผู้คนที่อยู่รอบข้าง กระทั่งบาฮัมเองก็ยังไม่ได้รังเกียจ กำลังทำอะไรกันกันเหรอ กริดเดินเข้าไปในวงสนทนาที่กำลังออกรสของทั้ง3คน เขาได้ชำเลืองมองสีหน้าจิสกะเล็กน้อย และพบว่าอีกฝ่ายมีอารมณ์สดใสผิดคาด ไม่เจอกันนานเลย เป็นท่าทีที่ผ่อนคลายตรงข้ามกับความกังวลของกริด หากเป็นกริดในอดีต เขาคงจะกระอักกระอ่วนและหมดคำพูด แต่กริดในปัจจุบันจิตใจของตัวเขาถูกยกระดับขึ้น กริดสามารถยิ้มได้โดยไม่สูญเสียความเยือกเย็นต่อหน้าเจสสิกะ เกือบ4 เดือนเห็นจะได้ ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงเธออยู่เหมือนกันนะ อะ ทว่าเป็นเจสสิกะที่เริ่มแสดงความร้อนรนดวงตาของเธอที่ปกติแล้วจะเหมือนกับแมวพลันลุกวาวด้วยใบหน้าแดงก่ำเหมือนกับมะเขือเทศ แต่น่าเสียดายกริดหันไปสนใจยูเฟอร์มิน่าแล้ว จึงไม่เห็นอากัปกิริยาดังกล่าว ฉันได้ยินผลงานของเธอมาไม่น้อย ยูเฟอร์มิน่าที่เปลี่ยนคลาสเป็นผู้สืบทอดมูมัดและกลายเป็นสัตว์ประหลาดเจ้าของฉายาแข็งแกร่งที่สุดในยามเตรียมพร้อม สมแล้วที่เป็นผู้เล่นเจ้าของคลาส epic คนแรกของโลก รวมไปถึงผู้เล่นคนแรกที่ค้นพบเมืองไซเรนและเรื่องราวของมูมัด หลังจากกลายเป็นผู้สืบทอดมูมัดแล้ว ยูเฟอร์มิน่าสร้างความสำเร็จอย่างมากมาย เทียบได้กับกริดในสมัยก่อนที่จะเขียนบทกวีมหากาพย์ ยูเฟอร์มิน่านั้นอมยิ้ม ต้องขอขอบคุณแรงสนับสนุนจากกิลด์เลยล่ะ กาลเวลาทำให้คนเติบโต เธอนั้นสัมผัสถึงความอ่อนโยน อ๋อ ตัวกริดนะ กริดนั้นสัมผัสถึงความอ่อนโยนจากรอยยิ้มอันยียวนของยูเฟอร์มิน่า กริดตบไหล่หญิงสาวพลางบอกเหตุผลของการมาเยือนให้กับบาฮัม ผู้ที่กำลังทำหน้าไม่พอใจด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง <laughs> สอนเวทมนต์ให้ฉันหน่อยสิ ก่อนที่จะกลับมาที่ปราสาท กริดลองแวะลงตีเหล็กและทำการทดสอบ เทคนิคของเทพโอเวอร์เกียร์กิจช่วยทำให้สามารถฝังเวทมนต์ลงไปในไอเทมที่ผลิต โดยมีโอกาสสำเร็จ 100% หากฝังเวทมนต์1ชนิด ยิ่งฝังเวทมนต์ลงไปมาก โอกาสสำเร็จก็จะยิ่งต่ำ กริดจึงต้องการจะเรียนเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องเป็นเวทมนต์ชนิดใหม่ ซึ่งไม่ซ้ำกับเวทมนต์ที่แฝงมากับท่ารำดาบ บลาฮัมเคยพูดเอาไว้ว่าร่างกายกริดมีปราณดาบไหลเวียนอยู่ในทุกเส้นเลือดที่ควรจะเป็นวงจรเวทมนต์ ส่งผลทำให้ไม่เหมาะกับการเรียนเวท ทว่าถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าจะเรียนเวทมนต์อะไรไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าล่าสุดก็เพิ่งจะเรียนเป้าลวงมาหรอกหรือไง โดยที่หลังจากนั้นกริดก็ได้พัฒนาขึ้นมามากแล้ว จะมีเหตุผลไหนที่จะเรียนเวทมนต์ใหม่ไม่ได้ล่ะ บราฮัมได้จ้องหน้ากริดพลางผงกศีรษะ อะ คิดจะทำแบบนั้นอยู่เหรอ เพิ่งไปเจอเวทมนต์ดีๆที่นายสามารถเรียนได้มา